รู้จริงเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันในตัวคุณ ภูมิคุ้มกันในร่างกายแบ่งเป็น 2 ชนิด 1. Autoimmune System มีเม็ดเลือดขาวเป็นองค์ประกอบทำหน้าที่คอยกำจัดเชื้อโรคและเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายใช้ระบบนี้ 20% 2. Microbiota System มีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ชนิดดีเป็นองค์ประกอบปะทะกับเชื้อโรคและเซลล์ที่ผิดปกติโดยตรง ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันที่หลากหลาย ช่วยสร้างวิตามินให้กับร่างกาย ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดร่างกายใช้ระบบนี้ 80% ในร่างกายมนุษย์มีเซลล์มากกว่า 100 ล้านล้านเซลล์ เป็นเซลล์มนุษย์ 1 ส่วนเป็นเซลล์จุลินทรีย์ 9 ส่วน รวมเรียกว่าไมโครไบโอเทอร์มีมากที่สุดที่ระบบทางเดินอาหาร ถ้าจุลินทรีย์ชนิดดีมีน้อยกว่า 85% แสดงว่าสมดุลเสียไปเพราะ กินน้ำตาลและของหวานอาหารที่ไขมันอิ่มตัวสูง ป้งขัดขาวยาปฏิชีวนะ ความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพออายุที่มากขึ้นดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นท้องผูกท้องเสีย ซึมเศร้า เราจะสร้างสมดุลให้ลำไส้ได้อย่างไร ไม่เครียดหรือวิตกกังวลพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารครบ 5 หมู่ กินอาหารที่มีกากใยมากด้วยการกินไฟเบอร์หรือพรีไบโอติกนั่นเอง บริโภคจุลินทรีย์ชนิดดี โปรไบโอติกในปริมาณที่เหมาะสม พรีไบโอติก Prebiotics คือใยอาหารและเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต พบมากในผักผลไม้ธัญพืชต่างๆซึ่งร่างกายไม่สามารถย่อย และถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็กอาหารเหล่านี้จึงผ่านเข้าไปสู่ลำไส้ใหญ่ได้ ในรูปที่ไม่เปลี่ยนแปลงและจะถูกย่อยสลายโดยแบคทีเรียโปรไบโอติก ดังนั้นจุดไหนที่มีพรีไบโอติกเยอะจุลินทรีย์โปรไบโอติกจะเยอะตามไปด้วยนั่นเอง ชนิดของใยอาหารยังแบ่งเป็น ใยชนิดที่ไม่ละลายน้ำ จะพองตัวได้ในน้ำเหมือนฟองน้ำและช่วยทำความสะอาดทางเดินอาหาร เพิ่มเนื้ออุจจาระลดปัญหาอาการท้องผูกและช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ลดระยะเวลาหมักหมมของกากอาหารที่ผ่านการย่อยแล้ว เพิ่มกากในทางเดินอาหารกระตุ้นการขับถ่าย ใยอาหารชนิดละลายน้ำหมายถึงเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้แล้วดูดซับน้ำไว้กับตัว มีลักษณะเป็นเจลสามารถจับน้ำตาลและดูดซับน้ำมันได้ เคลือบผนังกระเพาะและลำไส้ลดการดูดซึมน้ำตาล ทำให้รู้สึกอิ่มนานเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ดี การกินโปรไบโอติกและพรีไบโอติกต้องกินคู่กัน เพราะต่างทำงานสนับสนุนซึ่งกันและกัน ถ้าโปรไบโอติกเปรียบเสมือนทหารที่พร้อมรบกับเชื้อโรคที่ปะปนเข้ามา ในร่างกายแต่ทหารจะมีแรงสู้รบก็ต้องมีเสบียงอาหาร พรีไบโอติกคือเสบียงอาหารสำหรับทหารที่จะได้มีแรงไปสู้รบกับเชื้อโรค เมื่อมีทั้งทหาร โปรไบโอติก กับเสบียงอาหาร พรีไบโอติก รวมกันแล้วจะเรียกว่าซินไบโอติก synbiotics การเลือกเสริมอาหารควรมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติก ไม่สามารถบอกยี่ห้อได้เพราะบริษัทห้ามโฆษณา อยากรู้เพิ่มตามมาดูในกลุ่มไลน์ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ